ไหนอะ
ไหว้พ่อกันไหว้พ่อไหว้พ่อกันเออไหว้
ไม่ไหว้พ่อก่อนลูก
เท่เท่
ครับ เออ
หวานหลายพอ
โอ้ย
เออน่ะเออน่ะ
เนี่ยเด็กสักคน
โอ้ก็หูจะคว่ำนะอีไม้
เดี๋ยวนี้ เราบอกหัวจักเวิร์ดนะมา
เอา
โอ้ยมึง
ไหว้พ่อไหว้พ่อไหว้
นอนได้มัน
หูจะคว่ำแต่ไม่ไง
แล้วหัวจักเบิร์ดแต่มันบอกว่าเป็น
นอนนะ
มันบอกว่าเป็น
ไปนอนไปลูกปะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูปหมู่ไหม
ไหว้ไหว้พ่อกันไหว้พ่อ
ถ่ายรูปหมู่อยู่บ่
ไปนั่นถ่ายถ่ายโมลูกถ่ายโมไป
ไม้ไปไปกับพ่อไปลูกไป
ถ่ายโมไปลูกไปเออไปหาพ่อไป
ไปถ่ายรูปกับพ่อไปลูกโอ้โหมึงนะ
เออลูกเออนั่งก็ได้
นั่งลง
โอ้ยไม้นั่งลงลูกนั่งลงไม้นั่งลงลูก
เออนั่งเองลูกนั่ง นั่งลูกนั่งนั่งนั่งลงเออ
นั่งลงลูกไม้นั่งลง
นั่งลง
เออหันหน้ามึงนะลูกเออนั่งลง
ไม่ไหม
นั่งลูกนั่ง
ไม้ ไม้นั่งลงลูกนั่ง
ไม่
มอง
ลง
ดูพ่อ
มอง
ไม้
ไม่
มอง
ไม้เนี่ยเออมั่งเอ
อ่าโอ
อนั่ง
เค
มันก็หูควมนะอีไม้เนาะมันก็บ่เกิดเป็นก้นนะสูอีไม้เอ้ย
น่ะนั่งนั่งลงลูกนั่งลงไม้ดูตรงนี้ดูตรงกล้องนี่ลูกนะ
ไปเถอะไปค่อยบันค่อยไปบัน
เออ
เอาไปบัน
เรียบร้อยยัง
นั่งลงนะนายนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
เออนั่งไว้นั่งเออนั่ง
นั่งลง
นั่งบังคับเขาเขานั่งเองหนูนั่งนั่งลง
นั่งเออนั่ง เอ
อ่านั่งแล้วนั่ง
อ
เออนั่น
แล้ว
เออ
ให้บอก
เออนั่งดีๆ
นั่งดีๆลูกเออ